โอเค ก่อนที่จะทำการทดลองนี้คุณมีคำถามไหม
ไม่ เราตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ใช่ เราได้ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ได้อยากได้พลังมาก
เราเก็บเงินเป็นปีๆเพื่อสิ่งนี้นะ
เงิน50,000เหรียญต่อคน เอาไปเลย ว้าว
เฮ้ย พลังกลายพันธุ์เว้ย
ฉันรู้ โอเค และตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามสมบูรณ์แล้วนะ แล้วก็ ผมว่าข้อตกลงนี้คงจะลำบากหน่อยนะ
อะไรอะหมอ
ในข้อตกลงคุณอยากจะเป็นวูฟเวอรีน
ใช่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 
แต่ว่านะวูฟเวอรีนมันไม่ได้มีแค่พลังเดียวนะ กรงเล็บแอนิเมนเทียมกับพลังสมานแผล ในข้อตกลงนี้ต้องเปลี่ยนจาก1คนเป็น100,000เหรียญ
นั่นเป็นเงินทั้งหมดที่เรามี
ผมเพิ่งขายบ้านไป งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้ ผมจะให้คุณเลือกพลังสักพลังหนึ่ง โดยที่จะมีกรงเล็บแอนิเมนเทียมกับพลังสมานแผลจะเลือกอะไร
กรงเล็บแอนิเมนเทียม
พลังสมานแผล กรงเล็บแอนิเมนเทียม หรือพลังสมานแผล จริงๆแล้วมันก็ดีทั้งคู่นะ
เอ้ยเอ้ยมานี่ดิ เอ้ยกูคันไข่ว่ะเออเกาให้หน่อยคันไข่คัน
โอเคโอเค เราเลือกกรงเล็บ ทำไมเราต้องเลือกกรงเล็บ
ใจเย็นหน่อยสิวะ
กูเจ็บนะเว้ย
แม่งเอ้ยออกมาทีมือกูแทบขาดทำไมเราไม่เลือกพลังสมานแผลวะ
ทำไมมันไม่ยอมหุบลงไปวะ หยุดมันทีเถอะนะเพื่อน
เอ้ยช่วยตั้งสมาธิหน่อยสิวะ
ก็ฉันเกลียดเลือดนี่นะ อ้ายโอ้ยโอ้ย
เออก็หยุดรอสักทีสิวะ
รู้แล้วนะ
คอยยังชั่วอ้าวตัดหัวนมตัวเองทำไมอ่ะ
ว่าไงนะ โอ้ โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ไม่ ไม่ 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 โอ้พระเจ้า ได้ดูสิ มันทะลุอ่ะ มันทะลุไหมมันทะลุไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้พระเจ้าช่วยเราที
เอาละฟังฉัน ช่วยฉันหน่อยนะ
โอเคโอเคแต่อยู่นิ่งๆนะ
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจนะว่ายายอะ
ช่างมันหุบก่อนเถอะโอ้ชิบหายแล้วไงล่ะ
โดนสมองหรือเปล่า ถามว่าโดนสมองหรือเปล่า
อันที่จริงมันแค่เฉียวๆอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยโดนสมองหรือเปล่าอ่ะ
อันที่จริงมันก็แค่เฉียวๆเท่านั้นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ้ากันฉันจะนับ1 ถึง 3นะแล้วก็ปลดกรงเล็บออกทุกอย่างจะดีขึ้น หนึ่ง สอง อะไรต่อจากสองอ่ะ อะไรต่อจากสอง แม่งเอ้ย อะไรต่อจากสอง
ฉันไม่รู้อะ
ทำไมเราไม่เลือกพลังสมานแผลนะ
ใช่ใช่ใช่เออ เออ
All for you.